อันนี้เป็นเจล ที ที Oil นะคะ ผสมแอลกอฮอล์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ ใช้เป็นขวดนะคะ ขวดปั๊ม อันนี้ก็เป็นแอลกอฮอล์ค่ะ แล้วก็นี่ก็ยังเป็น เป็นตัวเจล อันนี้ก็จะมาสาธิตการทำเจลแอลกอฮอล์ล้างมือนะคะ กรณีเอเอก็จะใช้เป็นเนี่ยแหละค่ะ เอาเจลอะค่ะ ใช้แบบนี้ก็ได้นะเนี่ย เนี่ยแบบนี้เป็นเจล เอาเจลอะบีบใส่ก่อนนะคะ ก็คือว่าเราก็เอาเจลใช่ไหมล่ะ บีบใส่ขวด เป็นเจลว่านหางจระเข้ เจลสตรอเบอรี่ เจล ที ที Oil ก็ได้ แต่ในขวดนี้มันเป็นเจล ที ที Oil ค่ะ แล้วก็เอาแอลกอฮอล์นะคะ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หรือแอลกอฮอล์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ ใส่ ใส่ไปนะคะ แล้วก็เขย่า มันก็จะเป็นน้ำเดียวกันค่ะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคได้ละ เนี่ยค่ะ มันก็จะได้ละ เป็นเจลแอลกอฮอล์ที่ทำมาจากเจลอะไรก็ได้ค่ะ อันนี้ก็เป็นเจลกระบองเพชรนะคะ ใช้เป็นเจลว่านหางจระเข้ เจลสตรอเบอรี่ เจล snail เจลว่านหาง เอ่อ เจลกระบองเพชร หรือเจลว่านอย่างอื่นอะไรก็ได้อะค่ะ ก็เนี่ยทำเป็นเจล ซึ่งก็เอ๋ลอง ใช้ดูใช้ดีนะ ใช้ดี คือเจลแอลกอฮอล์ที่เอ๋ลองใช้อะ ที่ว่าเขาแจกให้ปั๊มฟรีตามห้างตามอะไรแบบเนี้ย บางทีอะมันผสมแป้งอะ พอบีบเอามาทาแล้วมันเป็นแป้งๆอะ แต่ถ้าเป็นแบบเนี้ยมันจะบำรุง มันจะบำรุงมือด้วยไง ก็ใช้เป็นอย่างเนี้ย มันก็จะบำรุงผิวบำรุงมือด้วย แล้วเราทำของเราเองเราจะรู้ว่าเออของเราเนี่ยทำได้มาตรฐาน เพราะว่าเอ๋ใช้ เอ๋ใช้เป็นแอลกอฮอล์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใช้เป็นแอลกอฮอล์ เก้าสิบหกเปอร์เซ็นต์ ผสมกับพวกเจล พอทำออกมาแล้วเนี่ย ก็สามารถใช้ฆ่าเชื้อโรคได้ แล้วก็บำรุงผิวฝ่ามือด้วยอะค่ะ ก็จะมาบอกแค่นี้แหละค่ะ สำหรับคลิปนี้